สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพับเหรียญโปรยทานกันค่ะ ขอตั้งชื่อเหรียญโปรยทานว่าเหรียญโปรยทานดอกกระเจี๊ยบนะคะ รูปร่างหน้าตาก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ตัดริบบิ้นมาสี่เส้นนะคะ ความยาวที่ใช้จะอยู่ที่ สามสิบห้าถึงสามสิบแปด เซนติเมตรนะคะ ตัดให้ปลายริบบิ้นนะคะ ทั้งสองฝั่งเป็นปลายแหลมแบบนี้นะคะ เวลาที่เราสอดที่เราพับจะได้สอดพับง่ายๆนะคะ จากนั้นรวบปลายริบบิ้นทั้งสี่เส้นให้เสมอกันค่ะ แล้วพับทบพับเข้านะคะ ประมาณ สิบ เซนติเมตรนะคะ กดๆบีบๆให้เป็นรอยพับเลยนะคะ ค่ะ เราจะแยกริบบิ้นออกมาก่อนสองเส้นนะคะ เราจะให้ฝั่งสั้นอยู่ด้านบนฝั่งยาวอยู่ด้านล่างนะคะ ซ้ายมือให้นับเป็นเส้นที่หนึ่ง ขวามือนับเป็นเส้นที่สองค่ะ เอาเส้นที่สองคล้องเส้นที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ตามด้วยเส้นที่สามมาคล้องเส้นที่สองแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ เส้นสั้นจะอยู่ด้านบน ฝั่งสั้นจะอยู่ด้านบนนะคะ แล้วก็เส้นที่สี่เส้นสุดท้ายนะคะ เอาตรงที่เราเราพับนะคะ สอดเข้ารูเส้นแรกแบบนี้ จากนั้นเราก็กางริบบิ้นออกค่ะ แล้วก็ไปล้วงเอาเส้นที่สามขึ้นมาแบบนี้นะคะ อ่า จากนั้นเราก็ดึงให้ล็อกกันค่ะ แล้วก็ใส่เหรียญนะคะ พับปิดเหรียญโดยใช้เส้นสั้นนะคะ ค่ะ พับทับวนไปทั้งสี่มุมนะคะ มุมสุดท้ายเราจะสอดล็อกค่ะ สอดเข้ารูตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึงดึงบีบบีบให้แน่นค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ จากนั้นเรากลับด้านมาอีกฝั่งหนึ่งค่ะ สอดล็อกอีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยใช้เส้นสั้นฝั่งขวามือนะคะ สอดเข้ารูตรงกลางตรงนี้ ดึงดึงบีบบีบให้แน่นค่ะ ทำให้ครบทั้งสี่มุมนะคะ ค่ะ ก็ล็อกเหรียญเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นก็กลับด้านมาอีกฝั่งหนึ่งค่ะ มาเริ่มพับนะคะ จับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็ นำปลายริบบิ้นสอดเข้ารูด้านข้างนะคะ จากนั้นก็ดึง ให้ได้มุมแบบนี้ อ่า มุมที่สอง จับริบบิ้นโค้งแบบนี้ค่ะ แล้วก็จับมาที่ปลายริบบิ้น นำปลายริบบิ้นสอดเข้ารูด้านข้างนะคะ แล้วก็ดึง อ่า ทำแบบนี้ไปให้ครบทั้งสี่มุมเลยค่ะ ค่ะ เราพับด้านข้างเสร็จแล้วนะคะ ได้ออกมาแบบนี้นะคะ ต่อมาเราก็มาทำตรงกลางกันต่อนะคะ ค่ะ จับริบบิ้นนะคะ ค่อยๆหมุนไปนะคะ อันนี้จะเส้นนี้นะคะ จะหมุนไปแบบนี้ เอามาทับกันก่อนนะคะ ทับกันก่อนแบบนี้ แล้วก็ค่อยๆจัดให้ได้ประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ จัดให้มันสานกันแบบนี้นะคะ อ่า จากนั้นเราก็เราก็ดูมุมค่ะ มุมที่เราจะสอดนะคะ อันนี้อยู่ประมาณนี้เนาะ ก็จะสอดเข้ารูตรงกลางมุมนี้นะคะ เดี๋ยวเอาใหม่อีกรอบนะคะ เนี่ยค่ะ ริบบิ้นจะอยู่ตรงนี้ จับโค้งมาแบบนี้ แล้วก็สอดเข้ารูตรงกลางตรงนี้นะคะ จะสอดเข้าอ่าเส้นที่สองนะคะ เห็นไหมคะ จะสอดเข้ารูเส้นที่สอง อ่า แล้วก็หมุนมา ถ้าได้มุมแรกแล้วมุมต่อไปก็จะง่ายขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะ เอาสานกันไว้นะคะ เนี่ยค่ะ จะเก็บริบบิ้นสองเส้นด้านล่าง แล้วก็จับริบบิ้นโค้งแบบนี้ แล้วก็สอดเข้ารูตรงกลางตรงนี้ ปลายริบบิ้นก็จะโผล่ออกด้านล่างแล้วก็ค่อยดึงนะคะ ยังไม่ต้องดึงแน่นนะคะ เดี๋ยวสอดครบทุกมุมแล้วค่อยดึงค่อยจัดอีกทีนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็พับวนไปให้ครบทั้งสี่มุมนะคะ อ่า ครบสี่มุมแล้วก็ค่อยๆดึงแล้วก็ค่อยๆจัดให้เข้าที่เข้าทางนะคะ อ่า นี่นะคะ ตรงกลางเราก็จะได้ตุมๆแบบนี้นะคะ ดึงๆจัดๆแล้วก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเรามาพับด้านข้างกันต่อนะคะ กลีบด้านข้างตรงนี้ จับริบบิ้นบิดไปทางด้านซ้ายมือนะคะ เนี่ยค่ะ บิดไปทางด้านซ้ายมือแบบนี้ นิ้วชี้ซ้ายประคองไว้ จากนั้นเราก็เนี่ยค่ะ ดึงลงมาแบบนี้ แล้วก็สอดเข้ารูตรงกลางที่เราสอดเมื่อกี้เลยนะคะ ปลายริบบิ้นก็จะโผล่ออกด้านล่างตรงนี้ค่ะ จากนั้นเราก็ค่อยๆดึง เนี่ยค่ะ ให้เป็นกลีบแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ จะได้เป็นกลีบแบบนี้ อ่า มุมที่สอง เหมือนเดิมค่ะ จับริบบิ้นบิดไปทางด้านซ้ายมือ นิ้วชี้ซ้ายประคองไว้ แล้วก็ดึงริบบิ้นลงมา สอดเข้ารูตรงกลาง ปลายริบบิ้นจะโผล่ออกด้านล่างด้านหลังนะคะ ตรงนี้ เราก็ค่อยๆดึง แล้วก็จัดริบบิ้นให้เข้าที่ค่ะ นี่ค่ะ ก็จะได้เป็นมุมประมาณนี้นะคะ อีกสองมุมที่เหลือเราพับเหมือนเดิมนะคะ พับให้ครบสี่มุมเลยค่ะค่ะ นี่เราพับเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาขั้นตอนต่อไปกันค่ะ อันนี้นะคะมันจะมีเส้นสั้นอยู่ฝั่งขวามือเนาะ เราก็ตัดให้สั้นนะคะ ตัดออกได้เลยนะคะ ตรงนี้ ก็จะเหลือแค่เส้นยาวๆนะคะ เราจะมาพับ อันนี้วิธีพับนะคะ จับริบบิ้นบิดไปด้านหลังแบบนี้ ประคองไว้แล้วก็บิดไปด้านหลังอีกครั้งหนึ่ง ให้ได้แบบนี้นะคะ แล้วก็ม้วนนะคะ ม้วนให้ได้แบบนี้ แล้วก็สอดเข้ารูด้านหลังตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ สอดเข้ารูด้านหลัง ปลายริบบิ้นจะโผล่ออกตรงนี้ เห็นชัดไหมคะ เนี่ยค่ะ ปลายริบบิ้นจะโผล่ออกตรงกลางนะคะ เราก็ค่อยๆดึง แล้วก็จัดกลีบริบบิ้นให้เข้าที่นะคะ ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ อ่า มุมที่สอง พับริบบิ้นไปด้านหลัง พับไปด้านหลัง แล้วก็ค่อยๆม้วนแบบนี้ แล้วก็สอดนะคะ สอดเข้ารูด้านข้างด้านหลังนะคะ สอดเข้ารูตรงที่เราตัดริบบิ้นเมื่อกี้เลยนะคะ ตัดริบบิ้นเส้นสั้นเมื่อกี้นะคะ แล้วปลายริบบิ้นก็จะโผล่ออกตรงกลางนะคะ เนี่ยค่ะ ปลายริบบิ้นโผล่ออกตรงนี้ แล้วก็ค่อยๆดึง แล้วก็ค่อยๆจัดให้เข้ามุมเข้าที่ค่ะ อ่า นี่ได้แล้วนะคะ สองมุม อีกสองมุมพับเหมือนเดิมค่ะ พับให้ครบสี่มุมนะคะ ค่ะ พับครบทุกมุมแล้วนะคะ ออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ อันนี้ริบบิ้นที่นาใช้นะคะ จะอยู่ประมาณ สามสิบห้าเซนติเมตรนะคะ ด้านหลังออกมาก็จะได้ประมาณนี้นะคะ สำหรับใครจะตัดแต่งเพิ่มเติมก็ได้นะคะ หรือว่าไม่ตัดแต่งก็ได้นะคะ ก็จะได้มาประมาณนี้ อันนี้เดี๋ยวนาจะตัดแบบให้มันเป็นปลายแหลมๆชี้ๆนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ด้านหลังด้านหน้าก็เป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เหรียญโปรยทานดอกกระเจี๊ยบนะคะ ได้ออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ ค่ะ ถ้าใครทำไม่ทันนะคะ หรือว่าไม่เข้า เข้าใจขั้นตอนไหนนะคะ ก็กดหยุดกดย้อนกลับดูได้นะคะ หรือมีข้อแนะนำสงสัยอะไรสอบถามเพิ่มเติมคอมเมนต์ไว้ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอเลยนะคะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้นาด้วยนะคะ นาก็จะลงคลิปวิดีโอใหม่ๆให้ชมกันเรื่อยๆเลยค่ะ ค่ะนี้ด้านหลังก็จะตัดแต่งอีกแบบนึงนะคะ นี่เห็นไหมคะ ก็จะเป็นแบบแหลมหรือว่าจะเป็นแบบ ตัดใช้กรรไกรซิกแซกตัดก็ได้นะคะ แล้วแต่เราชอบแล้วแต่เรามีอุปกรณ์แล้วแต่ที่เราสะดวกเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้ริบบิ้นก็มีหลากหลายรูปแบบนะคะ ลองไปหาซื้อมาพับมาทำดูนะคะ อ่า อันนี้นะก็จะใช้เป็นเพียงแค่ริบบิ้นเบอร์สองนะคะ ธรรมดาธรรมดาเนาะ มันก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ แต่ถ้าเกิดแบบเราใช้ริบบิ้นที่มันมีลวดลาย หรือว่าจะเป็นพวกริบบิ้นกากเพชรอะไรอย่างนี้ ก็จะทำให้ชิ้นงานเราดูโดดเด่นขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ก็ลองไปซื้อหามาพับมาดัดแปลงดูนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกๆคนที่รับชมด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ